คิวออกไปเยอะมาก
ใช่ครับ
วอลดัตไม่รอช้าใช้ timing นี้มูเข้ามาโดนสเปรย์จากเปรดเดตเมจิกยังอยู่ในวงแล้วเคาะฟอลโล่ตามแอมยูมาอ้อมไปเล่นตำแหน่งเก่าแถวเราแจงรอบได้คิวไหลตายธนวัฒน์มาเมก็รอนะโหแม่เป็น
เออติดหัว
โอ้ย
เป็ดเด็ดนะช็อตนี้กำลังจะหลบมุมพ้นอยู่แล้วฮะ
มาให้ชุบอยู่แต่ว่าเมจิกเอ้าแล้วคานมาแล้วเขาเผาซะที่เดียวกันเลยฮะนี่ฮะต้องหนีขึ้นบ้านไปก่อนครับผมตรงนี้แต่ว่าโดนไฟมาเจ็บพอสมควรนะ
ใช่ครับผมแต่มุมนี้หนวดลากใส่ขาดเม็ดเดียวขาดไม่เดียวโดนแฟนไหมหลบแฟ
เขา
แล้วโดดมา
ดแล้วโดดมายิงเลยยิงตุน
เอาเลยเขาเอาเลยโอ้โหเดือดจัดครับวันนนท์ตรงนี้
นี่โรเล็กล็อกขาแล้วโดนแฟดมาเมจิกเช็คซิ่งเอาอีกหนึ่งให้กับอีฟิกเหลือเชื่อแล้วเอเช็คซิ่งเก็บอีกหนึ่งเป็น3น็อกของเช็คซิ่งครับผมโอ้โห
โอ้ย ไม่ยอมจริงๆนะตรงนี้เช็คซิ่งไม่มีหมวกและเกราะแล้วนะตอนนี้ยาว
เฮ้ย player to watch ของจริงฮะสามก่อนเลยครับดีออนคิว
นี่ครับผมเมจิกเปิดไปก่อนครับแล้ว
แล้วเห็น
เฮ้ยเห็น
ตีน้อย
2 เลย
แบบนี้เรียบร้อย 2 แน่นอนครับผมเข้ามาเติมอีกหนึ่ง
โอ้โห
โอชาร์เปอร์เจกซิงเก็บงานไปหนึ่งแล้วตองเคติ๊กแซกขึ้นมาช่วยกันยังไง
ยังไง แล้วลีออน
เป็ดเด็ด
และเพเดไปได้ตองเค
เฮ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
flawless win นะผู้ชมมาไม่เสียน็อกดาวน์เลย fight นี้ของเมจิกครับ
แล้วเอาไปเด็ด
เด็ดหามุมอยู่แต่นี่สวนขึ้นมาเป็นเด็ด double knock กับยูนคิว double knock เช่นเดียวกันแต่ว่าสุดท้ายเป็นเช็คซิ่งครับโผล่หนึ่งไม่ได้แล้ว
เรียบ โอ้โห
smoke กำลังจะจางพรุ่งนี้เก็บหนึ่งของเม็ดเดียวพอ15 kill made in Thailand dominating เปลากมาไม่โดนแต่รู้ตำแหน่ง
แล้วเห็น
โอ้โห
โนดาควักระเบิดลีออนคิวควักระเบิด
หน่วงรอหน่วงรอ
วัดกัน 1-1ระเบิดมาแลกกันไปตรงนี้เป็นลีออนคิวกิน
ใครกินลีออน โอ้โห
ได้ครับ
เฮ้ยจะไปถึง E Arena เลยหรือเปล่าเมจิก MSC E Arena เลยนะ
เมจิก
เออ
1000%
เรียบร้อย ก็ถ้าได้อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นสถิติเท่ากันกับทางด้านของ MTS หรือเปล่าเหมือนจะเป็น17หรือเปล่าครับ
ไม่ได้17ครับ
17 กับเมจิกกำลังจะได้17 หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
ใช่ไหม
เฮ้ย
บอกไม่ให้คิวก่อนแมว
เฮ้ย
กดซุปเปอร์ไม่อยากให้ใครแล้วระเบิดไม่โดนตัวเองโดนตัวเอง
อุ้ย
แล้วเขามาแล้ว
แต่ไม่ตายเหรอเหลืออะไร
เหลือเชื่อเลยโอเค
เหลืออะไร
เรียบร้อย
โอ้โห
เม
เมจิก
จิกอี
เมจิกอี
อี
สปอร์ต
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 17 kill เทียบเท่ากับ MITS ที่คว้าไก่ได้ครับผมในเกมสุดท้ายของวันแรกครับ
อุ้ยโดนแล้วนี่ไงธวัฒน์ไปได้ลีออนคิว
แล้วโดนเขามา
เฮ้ยโอ้
ก่อนครับโอ้
ย
ย
อุ้ยหายเลย
โกโก้คันครับผมช็อตนี้
โอ้โหวันนนท์
แล้วผีขวามาเจคอบคนเดียววัดโคมวันนนท์ความมั่นใจเต็มที่
โอ้โห โอ้โห
เรียบร้อย
เดินใส่เลย
3 kill เลยครับวันนนท์
จะรวบเลยหรือเปล่าดูครับผม4 คนของเมจิกเห็น kill feed แล้วขึ้นมายิงใส่เจ้าแมนไปได้ตองเคก่อนครับผมได้ยิงใส่ทางของเอ็มชลบุรียังไงเช็คที่ไปได้เจ้าแมน
หนึ่งไม่ปล่อยหนึ่งแล้วตะโขบตรงนี้แม็กซ์โซนัทคมจัด
โอ้ย แล้วขึ้นอีกที
โอ้คมทั้งคู่คมทั้งคู่แล้วเป็นเช็คซิ่ง
อ้าว
เรียบร้อย
timing แบสลับปืนนะแม็กซ์โซนัท
เก็บ4เหรอเช็คซิ่งเก็บ4คนเดียว
โอ้โห
เอาละฮะเมจิกจะเก็บ kill นี้ได้ไหมแล้วเก็บหมดเลยครับผมเช็คซิ่งตัดมิเตอร์ออย
เรียบร้อยครับ
headshot แล้วซ้ำหมดในเกม3-3ครับผม 2,000 ของ
โดนหรือเปล่าโดนเต็
โอ้ย
จานเฟรมก็ของจริงป่ะ
มๆลีออนคิว
2,000 โอ้ 3-2
ของจริงนะอีกแล้วเมจิกโอ้โห
โอ้ยโดนเนตอีก
มาอีกหนึ่งลูกของเยอะจริงๆและเรียบ
ตา
เรียบร้
ร้ ย
เมจิกอีสปอร์ต 10 kill ท่านผู้ชมมานี่วันนนท์ปั่นอะไรน่ะ
เมจิกอีสปอร์ต ปั่นหัวใจ
เจเวียส่วนบุรีรัมย์เหลือ2คนจะโดนแจมมาจากเฟสเด็ดลงโจงแมนชั่นขออยู่เช็คซิ่งเก็บก๊อตแมนล้าช็อตมาได้มันทำแล้วครับเมจิกทิ้งหนึ่งข้างหลังลีออนคิวเจ็บหนักวันนนท์รอจังหวะปาดสวยไหมหินขวามีหินขวาจะติดดิน
โอเค
หาไม่เจอ
โอ้มีเฮอร์ตี้
หาไม่เจอแล้ว
โอ้โห
เช็คซิ่งโผล่มาอย่างกับ
เรียบร้อย
โอ้ตู้เกมนี่มันเป็นทุบตัวตุ่นนะเมจิกโผล่ไปโผล่มาซ้ายขวา
แล้วนะขึ้นมาจะปิดนะแต่ว่าแหมไปโดนข้างหลังด้วย
10 kill ใน phase ที่ 5